ในทุกวิกฤตย่อมเห็นโอกาสในการช่วยเหลือกันอยู่เสมอ โดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องชุมชนที่มีรายได้น้อย และเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน หรือ Gulf ได้มอบข้าวกล่องให้กับชุมชนในกรุงเทพมหานคร โดยมุ่งเน้นไปที่การมอบข้าวกล่องให้ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ หรือครอบครัวที่มีเด็ก โดยโครงการนี้เริ่มแจกแล้วตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน ถึงเดือนพฤษภาคม 2563 รวมจำนวน 122,500 กล่อง
ปัญหาอย่างแล้วเรามีคนที่อยากจะช่วยเยอะ แต่การกระจายลงสู่ชุมชนเนี่ยบางทีไม่รู้จะกระจายยังไง บางครั้งนี้ก็โชคดีที่ได้คนที่ได้เดือดร้อนจริงๆ พามาเจอกับทางกัลฟ์เลยนะครับ ก็เป็นแนวคิด ก็ทางกัลฟ์ก็ช่วยเหลือดีมากนะฮะซึ่งลงไปสู่พื้นที่จริงๆ ทุกคนมีส่วนร่วมได้ครับ คนละนิดคนละหน่อย ไม่จำเป็นต้องบริจาคเยอะมาก แต่ว่าเอาตามกำลังข้าวกล่อง 3-4 กล่อง ลงสู่ชุมชน ผมว่ามันก็ช่วยให้คนกล้าเดินต่อไปได้
คือเราอยากช่วยทุกคนแบ่งทุกข์แบ่งสุขให้กันและกันนะครับเราไม่มีคำว่ามากน้อยแค่ไหนเราทำไปเรื่อยๆใครยากจนแล้วก็สามารถถามเราได้ตลอดครับผมก็อยากให้เขาสู้ๆแล้วก็จับมือไปด้วยกันครับผมพยายามให้อยู่แต่บ้านนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือไปด้วยกันนะครับผม
ท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์บอกเราว่าทางบริษัทกัลฟ์เนี่ยนะคะ มีจิตเมตตาอยากจะช่วยคนยากคนจนก็ต้องขอขอบคุณในนามของชาวชุมชนแออัดซึ่งก็กระจายตัวกันอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยถึง 2,000 กว่าแห่งได้มาช่วยให้เขามีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตแล้วก็สู้กับโรคภัยครั้งนี้
ที่ผ่านมากลุ่มบริษัทกัลฟ์ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือทั้งในด้านสาธารณสุข ได้มอบเงินบริจาค 34 ล้านบาท ให้โรงพยาบาล เพื่อซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ร่วมกันสู้กับวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันค่ะ